ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พบพอกับลุงภูไทอีกคือเก่านะครับก็รถเกี่ยวข้าวนะครับแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปเกี่ยวนะครับ ก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับสิไปเกี่ยว นะครับ การเกี่ยวข้าวก็อย่างที่ผมได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับก็เกี่ยวข้าวในน้ำนะครับมันก็เกี่ยวยากแน่นะครับรถก็เป็นรถน้อยนะครับ แล้วมันก็รถ ของผมเนี่ยมันก็เป็นรถที่ เตี้ยนะครับรถบ่สูง นะครับเกี่ยวข้าวก็มันก็ ถ้าเป็นข้าวสูงก็ลำบากเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับที่มี คอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นคิดเห็นเข้ามานะครับ ผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ เว้าตามความเป็นจริงเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ ต้องการอยากซื้อรถคันนี้ต่อจากผมไปนะครับ อันนี้ก็ขอแสดงความจริงใจเลยนะครับว่ารถคันนี้ผมใช้งานมาสองปีแล้วนะครับ ก็จุดใดจุดใดที่มันที่ต้อง ได้รับการบำรุงรักษาหรือว่าการซ่อมแซมนะครับมันก็มีหลายจุดนะครับก็ผมก็ คือว่าตามเชิงก็คือบ่กล้าขายให้ไผเลยนะครับ ถ้าขายไปก็ มันก็ซ้ำกันครับเอา ควายโซ่ไปให้ ผู้อื่นเลี้ยงนะครับเขาสิได้ปิ้นได้ปัวมันนะครับก็ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องคำนะครับพี่น้อง อันนี้ขออนุญาตเว้าตามเชิงนะครับเว้าตามความเป็นจริงเลยนะครับ ถ้าหากว่าอยากได้รถแบบนี้นะครับ มีขายครับตามร้าน ที่เพิ่นขายรถมีหลายนะครับ ไปหาเลาะเบิ้งนะครับไปหา เบิ้งตาม Facebook หรือตาม YouTube ที่เพิ่นโฆษณาขายมีนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าสิซื้อจริงๆก็ ผมขอแนะนำ อย่างที่เคยแนะนำไปแล้วก็คือซื้อคันใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คันนี้มันน้อยนะครับมัน ใช้เวลาในการเกี่ยวนี่ ใช้เวลาหลายชั่วโมงมันก็เกี่ยวบ่แล้วนะครับ อย่างผมเกี่ยวเนี่ยก็มือนึงก็ได้ประมาณสองไร่นะครับ คันย่างหลายออกแต่เช้าแน่มาค่ำแน่ก็ประมาณสามไร่นะครับ คือมันสีบ่ทันใจนะครับบอกก็ตามซึ้งนะครับ ก็นี้ก็ขออนุญาต และก็ถือโอกาสนี้นะครับแจ้งท่านผู้ชมที่อยากซื้อให้ได้รับทราบเลยนะครับ ก็มื้อนี้อีก นะครับที่ผมนำเสนอนี่ก็คือมีท่านผู้ชมนะครับ แจ้งความประสงค์มาว่าอยากให้ผมแนะนำ ปุ่มต่างๆนะครับ ในการควบคุมรถนะครับเวลาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับวันนี้ผมก็สิ อธิบายได้แต่เฉพาะ รถคันนี้นะครับแล้วก็ปุ่มที่ผมเคยใช้นะครับ เพราะว่าปุ่มต่างๆเนาะที่มีในรถมันก็เป็น ภาษาต่างประเทศพี่น้องภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ผมก็อ่านไม่ได้ครับ อาศัยแต่ว่าตอนที่ผมซื้อมา ทางผู้ขายเพิ่นก็ได้แจ้งให้ผมทราบว่าปุ่มนั้นปุ่มนั้นปุ่มนี้ปุ่มนี้นะครับ ผมก็จำได้แน่บ่ได้แน่นะครับมาก็มาฝึกหัดเองมา ขับเองนะครับเราก็สังเกตไปนำนะครับพี่น้อง กับปุ่มใดที่ผมจำบ่ได้ผมก็บ่ใช้เลยนะครับ ผมก็ที่ แนะนำท่านผู้ชมหรือว่าอธิบายท่านผู้ชมแต่เฉพาะ ปุ่มที่ผมใช้นะครับ ก็ ในส่วนของปุ่มนะครับผมก็ที่แนะนำแต่เฉพาะปุ่ม ที่มัน เป็น เป็นปุ่มเนาะ เพราะว่าเป็นระบบ คันโยกหรือเป็น control ต่างๆเนี่ยก็ท่านผู้ชมก็คือสิเคยเห็น เคยใช้เคยทำมาแล้วนะครับก็คือสิฮู้จักนะครับ แล้วก็การเกี่ยวข้าวนะครับ ที่เพิ่นว่าว่ามันเข้าล้วงเข้าล่นนะครับ อันนี้มันก็มีหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้เขาล่นบ่แม่นแต่เป็นน้ำปุ่มอย่างเดียวนะครับ สาเหตุ ที่มันทำให้เขาล่นเนาะมันก็มี อันดับแรกก็คือ ถ้าเราใช้ความเร็วในการเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้เขาล่วงล่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าบางที่เนาะ เราเกี่ยวข้าวในความเร็วแต่ว่าข้าวที่เราเกี่ยวมันหนานะครับมันบ่แม่นข้าวบางๆนะครับ มันก็จะทำให้เขาล่วงล่นได้ครับอันนี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับข้าวที่มันล่วงล่นลงในพื้นดินนะครับในพื้นนาเนี่ย ส่วนมากมันก็สิไป ล่วงล่นหลายในได้แจมันนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็ล่นคือกันนะครับผมครับก็ล่นคือกัน นะครับ ในแจสี่แจนะครับหรือว่าส้นที่เราเลี้ยวสองส้นนี่นะครับ อันนี้ผมครับก็ล่นคือกันนะครับล่วงล่นคือกัน นะครับ บ่แม้เป็นน้ำรถนะครับเป็นน้ำข้นนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยวในแจมันเนี่ยมันรถสิเหยียบแน่แล้วก็มันก็สิ เวลาเราถอยหลังนะครับไอ้ตัวกันเข้าบ่ให้เข้าเข้ามาใกล้รถเนี่ยมันก็สิ ลูดห่วงเข้ามานำนะครับมันก็จะทำให้เขาล่วงล่นคือกันนะครับ แล้วอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาล่นก็คือ อ่าเราไปเกี่ยวเข้าที่มัน ก้อยแห้งหรือว่าเข้าที่มันกรอบแห้งนะครับเข้าที่มันสุกแห้งนะครับ แปลว่า ถ้าคนเกี่ยวก็ล่นคือกันนะครับนะ ถ้าเขาเกี่ยวที่มันก้อยแห้งหรือว่าเข้าที่มันกรอบแห้งแล้วอันนี้ก็เป็นสาเหตุใหญ่เลยครับที่เขาทำให้เขาล่นเขาล่วงเขาล่นลงดินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเกี่ยวเขานะครับ เขาก็ต้องเกี่ยวตอนที่มันยังเหลืองๆอยู่นะครับอย่าเฝ้าให้มันกรอบ นะครับเพราะมันจะทำให้เขาเขาล่วงล่น แล้วเขาเป็นมือใหม่ในการขับเดี๋ยวเขาก็อาจจะคิดว่าตัวเองขับรถบ่เป็นนะครับที่จริงเป็นนะครับ อ่าเป็นอยู่แต่ว่ามันก็มันก็มีสาเหตุที่ผมเอามานี้นะครับ ครับไปเบิ่งกันเลยนะครับว่ามีปุ่มไหนแน่นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ สำหรับปุ่มต่างๆนะครับแล้วก็ คันโยกนะครับ ในรถคันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เนาะ ปุ่มนี้นะครับวันนี้ผม <coughs> บอกอธิบายก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าเป็นปุ่ม บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็บังคับหัวเกี่ยวขึ้นลงนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของคันเร่งนะครับอันนี้อันนี้ปุ่มสำหรับเปิดไฟนะครับ ปุ่มนี้ผมจำไม่ได้ครับว่าเป็นปุ่มอย่างนะครับคนขายเพิ่งก็บอกอยู่นะครับผมก็จำไม่ได้ผมก็บอกบ่ได้ใช้ยังนะครับตัวนี้ ผมไม่เคยใช้เลยครับปุ่มนี้ อันนี้ก็เป็นคันโยกสลับเข้าเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลัง นะครับ สลับ ความเร็วนะครับ ก็ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้สิมีความเร็ว ตั้งแต่ช้า ความเร็วกลางความเร็วสูงนะครับเข้ากับบังคับในปุ่มนี้ กับส่วนมากที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ความเร็วประมาณนี้ ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นความเร็วที่มันมีความเร็วสูงนะครับตัวนี้ นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม หัวเกี้ยวนะครับบังคับเกี้ยว นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มตู้นวดนะครับ เอาเป็นปุ่มและเป็นคันโยกสลับตู้นวดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวสไลด์ง่าเกี้ยวนะครับ ถ้าเรากดฝั่งนี้มันก็สไลด์ง่าเข้ามา ถ้าเรากดฝั่งนี้มันก็สไลด์ง่าออกไปนะครับการสไลด์ง่านะครับก็มีผลดีอยู่ที่ว่า เวลาเราเกี่ยวรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ รอบต่อมาเราก็ต้องสไลด์ง่ามันออกไปให้มันพ้นจากแท็กยางของรถนะครับ คือรถจะได้บ่เหยียบเขานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มอัตโนมัตินะครับปุ่มอัตโนมัติก็คือ เวลาเกี่ยวเขานะครับความสั้นความยาวมันก็ที่ ปรับ หัวเกี่ยวโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าผมบ่ใช้ครับเพราะว่า ถ้าเราใช้ปุ่มอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เฟืองมันที่ยาวนะครับมันสิตัดเฟืองยาว โอกาสที่รถเฮาสิแขนตู้นวดมีสูงครับผมก็เลยบ่ใช้ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวบังคับ ตัวนี้ข้อล่วงนะครับ ถ้าเรากดฝั่งนี้ ตัวนี้ข้อร่วงมันก็จะลงต่ำถ้าเรากดฝั่งนี้นะครับตัวนี้ข้อร่วงมันก็จะขึ้นสูงนะครับ ตอนนี้ผมก็สตาร์ทเครื่องรถอยู่นะครับ เอาเปิดฝานี่ขึ้นก้อนนะครับ แล้วเราก็มายกหัวเกี่ยวขึ้นเบื้องนะครับ สังเกตตัวปรับข้อร่วงนะครับถ้าเราเดี๋ยวตอนนี้มันลงต่ำอยู่นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเรากดฝั่งนี้ปุ๊บ มันจะย้ายครับมันจะย้ายขึ้นมาสูงครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเวลาเกี่ยวเขา ถ้าเอาเกี่ยวเขายาวเขาก็ปรับมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาสั้นลงไปนะครับเขาสั้นซ้ำใดเขาก็เบิ้งเอาเวลามันเกี่ยวขึ้นมานะครับ สั้นสุดก็คือซ้ำนี้นะครับ เขาก็เบิ้งเอาตามต้นเขานะครับเวลาเกี่ยวตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาปรับตัวนี้บ่ถึงกับช่วงระยะของต้นเขาเนี่ยเขาสิแค้นทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเบิ้งต้นเขาให้มันดีนะครับ เวลาเอาเกี่ยวเขาเนี่ยนะครับ ห่วงเขาเขาก็ต้องเอาให้มันรอด ในปล้องนี่พอดีนะครับ ถ้ามันเกินจากปล้องนี้มาหลายๆเนี่ยมันก็โอกาสที่มันจะแข็งจะมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับข้อนีบตัวนี้นีบข้อรวงตัวนี้ให้มัน พอดีให้เขาลอด เข้ามาในปล้องนี้พอดีเลยครับนี่มันจะพอดีเลยนะครับรถก็จะเบาน้ำมันก็บ่เปลืองครับ นี่คือข้อรวงเขาต่ำสุดนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มนะครับควบคุมรถ นะครับซึ่งอาจ รถแต่ละคันอาจจะบ่คือกันนะครับแต่อาจจะคล้ายคลึงกันนะครับ ก็อันนี้ผมก็นำเสนอไว้ให้ท่านผู้ชมที่มีรถแบบนี้นะครับ ไปพิจารณาไปศึกษาเบื้องนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางซื้อๆนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาร่วงหล่นนะครับอันนี้ก็ มีส่วนอยู่นำ ทำให้เขาร่วงหล่นได้คือกันนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือสายพานครับเนี่ย สายพานตัวนี้มันเป็นสายพานนิ้วนะครับ รถผมนี่สายพานสองนี้มันมันขาดไปครับเนี่ย มันบ่มีครับมันหัก เพราะว่าผมไปเกี่ยวเขา มันหนานะครับเกี่ยวเขาหนาๆแล้วมันเฟืองมันติดนะครับเฟืองมันติดผมก็เลยดึงไปดึงมาผมไม่ได้ว่าบ่ได้ระมัดระวังนะครับ ก็เลยทำให้นิ้วอันนี้ขาดออกไป นะครับ บ้านนี้พ่อนิ้วอันนี้ขาดออกไปปั๊บนะครับ เวลาผมไปเกี่ยวเขาผมสังเกตเบิ่งแล้ว เวลามันดึงเอาเขาขึ้นมาเข้าไปทางในนะครับ เข้าหอดซ่องนี้เขาสิ อ่ามันสิร่วงหล่นนะครับ ห่วงหล่นหมดทั้งห่วงนะครับ ห่วงเขามันสิหล่นลงนี้นะครับ เธอละห่วงสองห่วงสามสี่ห่วงนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุทำให้เขา ร่วงหล่นเสียหายขึ้นกันนะครับสายพานตัวนี้นะครับ มันจะมีสองเส้นนะครับฝั่งนี้เส้นมีเส้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับมีสองเส้น อันนี้ท่านผู้ชมที่มีรถแบบนี้นะครับสายพานอันนี้รักษาดีๆนะครับ เราต้องดูแลมันดีๆนะครับสายพานตัวนี้เพราะว่า ราคามันบ่แม่นถึกๆนะครับสายพานนิ้วอันนี้นะครับ ของผมนี่ประมาณสามสิบสองนิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะครับความยาวของมัน ราคามันอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับต่อเส้นนะครับ ถ้าเป็นมือสอง เส้นหนึ่งพันบาทนะครับ ผมซื้อมานี่ไอตัวที่มัน มันมันหักไปนี่นะครับ หักตั้งแต่ปีแรกนะครับ มันก็มีความทนอยู่แล้วครับผมก็ใช้มาได้สองปีปีนี้เป็นปีที่สาม ผมก็พยายามรักษาหมู่มันนะครับรักษานิ้วอื่นๆที่มันยังบ่ทันหัก ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ที่ผมบ่เป็นก็คือ ราคามันสูงนะครับ แล้วแถวๆบ้านผมมันก็บ่ค่อยมีนะครับมันก็มีอยู่โพ้นครับ อยู่ร้านขายอยู่ทาง แถวๆภาคกลางนะครับจังสิมี นะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้อง ถ้ามันมีเขาติดเขาอย่างเขาต้อง เวลาเขาเอาออกเอาเขาออกเอาเฟืองออกต้องระวังนะครับอย่าให้มันนิ้วนี้หลุดเป็นเด็ดขาดนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของการ อธิบายนะครับ การใช้งานปุ่มต่างๆนะครับผมก็ได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคือจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่กับเรื่องของการอ่านคอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตเว้าตามเชิงเลยเด้อพี่น้อง ในการอ่านคอมเมนต์นะครับผมก็อาจจะ บ่เห็นทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าการเบิ่งคอมเมนต์นี่ คันคอมเมนต์ตัวใดมันขึ้นมาผมจังสิเห็นนะครับแต่ให้ผมหาเบิ่งนี่ อันนี้ผมยังใช้ YouTube บ่เป็นปานใดพี่น้อง นะครับยังหาคอมเมนต์บ่เป็นปานใดนะครับผมสิเห็นแต่เฉพาะ ที่มันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมจังสิเห็น แต่ว่าในการหานี่ก็ คือผมบอกแหละครับ ถ้าผมกดเข้าไปแล้ว ข้อความที่ถามเข้ามามันหายไปนี่ ผมหมดปัญญาที่จะหาเลยนะครับ ผมก็ใช้โทรศัพท์ก็ยัง ก็ยังบ่เป็นปานใดครับว่าตามซึ่งนะครับ ก็พ่อถูๆไถๆไปมาซื่อๆนะครับ ก็เลยเห็นบ้างบ่เห็นบ้างนะครับสำหรับคอมเมนต์ก็จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่มีคอมเมนต์นะครับ มีใดๆที่ผมพอที่สิ อธิบายหรือว่าแนะนำได้นะครับผมก็ยินดีนะครับที่จะแนะนำท่านผู้ชมนะครับในเรื่องที่ผมทำได้นะครับ คลิปนี้ก็คือจะมีเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ จังใดก็คือเก่าแล้วครับขอความเมตตาในการกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ครั้งต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีซ้ำนี้นะครับก็อยู่ดีมีแห่งสุขสุขคน สวัสดีครับ